สวัสดีครับพี่หมอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเคสนะคะเลาะสารเหลวคางนะคะ จากเดิมนี่เลยนะของลูกค้าเนี่ยก็คือฉีดสารเหลวมาเป็นสิบปีนะคะ แล้วก็ฉีดมาบริเวณนี้ประมาณ สามถึงสี่ ซีซีนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีความเป็นก้อนมีความห้อยนะคะอ่าด้านข้าง นี่นะคะคือถ้าเกิดคลำดูจะรู้เลยว่าทั้งก้อนเนี้ยคือตรงเป็นก้อนที่มันห้อยขึ้นมายื่นขึ้นมานะคะ เช่นเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็พอผ่าไปนะปรากฏว่าตรงบริเวณคางทั้งคางตรงนี้เป็นหนองทั้งหมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหลังทำเสร็จเป็นยังไง นี่นะคะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม นี่อ่ะสิ่งที่เราเห็นนะคะเราก็จะเห็นว่าคางดูละมุนขึ้นจากที่มันยื่นห้อยยาวตอนนี้มันละมุนขึ้นแล้วรับกับหน้าของน้องเลยนะคะนะแล้วก็ถือว่าจะบอกว่าตรงนี้สารเหลวตรงนี้เยอะมากนะคะตรงนี้ทั้งที่หนาๆทั้งหมดเลยแล้วก็ลามมาถึงด้านข้างตรงเลนนี้ด้วยนะคะมีหนองออกมาด้วยก็คือมีการรีดมีการรีดหนองให้ให้ออกมาด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันดีกว่า
เดี๋ยวผมพับหัวหน่อยครับโอเค
อ่าโอเค นะคะเราก็จะเห็นว่า คางดูสวยขึ้นดูละมุนขึ้นอ่ะขยายหน่อยเราก็จะเห็นว่ากรอบหน้าดูชัดนะคะไม่มีห้อยไม่เป็นก้อนไม่ยื่นแล้วนะคะสวยมากละมุนมากเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ
เดี๋ยวพับหัวอีกครั้ง โอเค
อ่า สวยมากๆเลยนะคะเป็น curve ที่เข้ากับหน้าของน้องมากๆนะคะ แล้วก็หนองหมดไปแล้วนะคะเอาออกกันแบบใช้เวลานานเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่เป็นเคสหนองก็ต้องใช้เวลาในการเอาออกนิดนึงนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นค่ะคุณ
ตื่นเต้นนะคะ
พูดยังไม่ค่อยได้ค่ะ
<laughs> ก็ยังตึงปากอยู่เนาะยังชาอยู่นะคะแล้วบรรยากาศน่ากลัวไหมตอนผ่า
ยังชาค่ะ ก็ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็อาจจะมีแบบว่าหมออาจจะมีภาคบ้างเนาะว่าเออตอนนี้เราเจออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าบางทีเราเราเจอหนองเราจะได้แบบเออลูกค้าจะได้รู้ด้วยอะไรประมาณนี้นะว่าเออตรงนี้เรามีมีหนองนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะออกมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะแต่ก็ดีถือว่าดีแล้วนะแบบให้มันออกไปมันจะได้ไม่อักเสบไม่ติดเชื้อหรือกินเนื้อไปมากกว่าเดิมนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาแบบเดียวกันอย่าปล่อยให้เป็นหนองเยอะทะลักติดเชื้อหรือทะลุออกมาข้างนอกแตกออกมาข้างนอกนะคะเพราะว่ามันจะแก้ไขยากขึ้นนะคะหรืออาจจะทำให้มีอาการขรุขระที่มากขึ้นได้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะอยากจะทำหรือเข้ามาปรึกษานะคะก็สามารถทักเข้ามานะคะได้ทุกช่องทางเลยนะคะที่ SOPERF CLINIC กับหมอพีชนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย